อะไรจะเกิดขึ้นในวันที่ 7 สิงหาถ้ามีคำวินิจฉัยออกมาเป็นลบกับพรรค คือ worst case scenario เลยเป็นลบเลย
น
มีสุ่มเสี่ยงที่จะถูกยุบพรรคอ่ะ
ี่พี่วีทำไมเอาไปเหลือง
<laughs> พอเลย
แกนนำจะแถลงจุดยืนแกนนำส้มครับจะแถลงจุดยืน
ครับ
แน่นอนที่สุดครับ
ครับ
ปังปุ๊บแถลงเลยว่าจะเอายังไงต่อ ไม่ประเภทแบบว่ารีรอโดยเด็ดขาด
อาจมีกิจกรรมแบบคล้ายๆอาจจะไม่ใช่เป๊ะ
นี่คุณไปรู้เขาอีกนะเนี่ย
<laughs> คล้ายๆไว้อะไรกับกระบวนการยุติธรรม ที่เกี่ยวกับคดีทางการเมืองโดยเฉพาะคดียุบพรรค
นี่
แต่จริงๆแล้วเรื่องของคดียุบพรรคเนี่ยมีหลายฝ่ายแล้วก็ก้าวไกลก็พูดมาแล้วว่า
ว่า
มันไม่ควรมีในระบบ ประชาธิปไตยแบบไทย
เอาแล้วบริษัทจำกัดมหาชนทำไมมีล่ะใครทำคลอดกฎหมายล่ะ
นี่ ครับ
สภาครับอันนี้อีกฝากที่เห็นต่าง
หลังจากนั้นประกาศทิศทางใหม่ของพรรค ปลุกกระแสเร่งเร้าให้ผู้สนับสนุนด้อมส้มเดินทางต่อสู้ไปด้วยกันต่อไป
นี่
ซึ่งจริงๆที่บอกก้าวข้ามณวันนี้ก็คือ 3-4 กิจกรรมนี้แหละ
3-4 กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นรอดูคำวินิจฉัยแล้วจะติ่งท้ายไว้ว่าอย่างไรกับการแสดงออกและความเห็นต่อคำวินิจฉัยของศาลครับ
คำวินิจฉัยมี2ฉากทัศน์เท่านั้น ไม่มีเจ้าไม่มีเสมอ
แค่นี้อ่ะ
ครับ
โอ้โห
แต่บางคนนะเขาคิดถึงมีทางที่3นะเช่นบอกว่าคำฟ้องไม่สมบูรณ์
หนึ่ง
ให้กลับไปดำเนินการใหม่ผมว่าโอกาสน้อยมากนะ
โอกาส
โอกาสน้อยนะ
น้อยมากเอาทางออกที่พี่วีบอกว่าไม่มีเจ้า นะครับ
คำฟ้องไม่สมบูรณ์
มีแค่สองฉากทัศน์คืออะไรบ้างหนึ่ง
ครับ ยุบพรรคตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดตอนนั้นก็ส่งไปตั้งแต่11 คนใช่ไหม
ใช่
10 ปี แต่ศาลอาจจะไม่ตัดสิทธิ์ไม่ถึง10 ปีก็ได้แล้วแต่ จะ5ก็ได้จะ10ก็ได้ครับ
ต่อมา
ยกคำร้องนี้โอเคเลย
มีสองทางครับ
ชัดเจนมาก ครับ
อันนี้ผมฟังผู้ใหญ่มา <laughs> ผู้ใหญ่บอกว่ารอบนี้
ครับ
กรณีก้าวไกลให้ดูให้ดี ถ้ายุบพรรคกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดโดนแล้วไซ step ต่อไปจะลากเข้าไป
ครับ
ถึงกระบวนการของผู้สนับสนุนให้มีการแก้กฎหมายมาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองและเป็นปฏิปักษ์เซาะกร่อนบ่อนทำลาย
ซึ่งไอ้นั้น เกี่ยว ไอ้นั้นที่เกี่ยวข้องกับ44ใช่ไหม ผ่านทางปปช.
ชุดสองอีก
คำวินิจฉัยตอนนี้ทางฝั่งของผู้บริหารของก้าวไกล
บอกมา
ยังมองเป็นบวกกับพรรคนะ ถ้าบวกเนี่ยถ้าบวกเมื่อกี้ถ้าเป็นลบไปนะถ้าบวกเนี่ยแกนนำจะแถลงขอบคุณศาล
ครับ
นะฮะ ชื่นชมศาลว่าให้ความเป็นธรรม ประกาศจุดยืนพรรคและเจตนารมณ์พรรคทำงานเพื่อประชาชนเปลี่ยนแปลงประเทศตามแนวทางที่ประกาศไว้จะออกมาแนวนี้
จะออกมาแนวนี้ครับ
มี 2แนวทางนี่แหละครับ
นี่ทางออกของก้าวไกล
ครับ
และตอนนี้สิ่งที่ก้าวไกลกำลังหยั่งในหลายเรื่องคือการเดินเกมชิงไหวชิงพริบเพื่อดึงมวลชนมาเป็นฐานสนับสนุนแนวคิดทางการเมืองครับ
แน่นอนครับเกมชิงมวลชนตอนนี้คือยุทธการยุทธวิธีในการก้าวข้าม ว่าด้วยการยุบไม่ยุบพรรคก้าวไกลไปแล้วนะฮะซึ่งเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้ณเวลานี้นะครับ
เกิดขึ้นที่เป็นรูปธรรมคือตรงไหนครับ
มาเลยเกมชิงมวลชนก็เริ่มตั้งแต่ปล่อยคลิปชุดที่1นะ ปลุกพลังทางสังคมตอกย้ำอุดมการณ์ของก้าวไกลที่มาตั้งแต่อนาคตใหม่นี่คลิปชุดแรก
นี่ คลิปชุดแรกออกมา คุณไหมเนี่ยยาวเหยียดเลยนะ
ก็มีมติให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ครับ นี่ คือคลิปชุดแรก
ชิงมวลชน
หน้าที่สสจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากกรณีถือหุ้นสื่อนะคะ
นะ นี่ มาแล้วเนี่ยนี่คลิปชุดแรกนะ
ชุดหนึ่ง โดนสอยชุดสองโดนสอยออกมาชิงเกมมวลชนล่วงหน้า
นี่คือคลิปชุดแรก
ตัวเรามากเกินไป วิธีเดิมๆที่เขา
และวันนี้ปล่อยคลิปชุดที่2ออกมาแล้วครับ
ฮะ
ปล่อยคลิปชุดที่2มาแล้ว
ชุดล่าสุดก็ออกมา
อันนี้ออกวันนี้แล้วออกมาแล้วครับใช่ครับ
ต่อเนื่องเลย
ผมเป็นตัวแทนจากพรรคก้าวไกล
โอ้โห
พูดถึงอนาคตพูดถึงจุดยืนพูดถึงว่าเรื่องของการ
วันนี้ พร้อมตอบทุกคำถามครับ
ขอเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยละกัน
พิพากษาเนี่ยที่ถูกต้องนั้นต้องให้ประชาชนเป็นผู้พิพากษาพี่โอ
คุณเคยบอกว่า กาก้าวไกล
ดูรูปแบบดิ
และประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมใช่หรือไม่
ผู้พิพากษาแท้จริงคือประชาชนนะชุดที่ 2เนี่ย
ใช่ครับ มีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า
ออกแนวนี้นะ
เอาละต่อไปนะเราไม่ต้องพิพากษากันแล้วเราใช้มวลชน
เราจะสามารถผลักดันนโยบายที่มีความ
ไม่ใช่ก็พูดถึง
แต่นี่คุณยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยด้วยซ้ำนะ
การเมือง นี่ ดูวางเหมือนนั่งแบบนี้ยัง
ใช่ครับด้วยกลไกทางการเมืองที่ทำให้เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาล
พิพากษานั่งอย่างนี้คล้ายๆแบบ ต้องดูภาพกว้างๆนะมุมกว้าง
แต่พวกเราในฐานะพรรคฝ่ายค้านก็ใช้กลไกในรัฐสภาเพื่อผลักดันนโยบายของพรรค
นี่คือ ชุดที่ 2นะครับ
ผ่านการยื่นร่างกฎหมายทั้ง
ครับ
อ้าวเกมชิงมวลชน
54 ฉบับครับ
step ที่3ที่เห็นแล้วก็คือน่าสนใจนะ
ก็มีตั้งแต่ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารพรบชาติพันธุ์สมรส
น่าสนใจตอนนี้นะฮะพรรคก้าวไกลได้ส่งตัวแทน ชิงนายกอบจ.ราชบุรีแล้วนะ ทำไมตื่นเต้นไหม ดูปกติไหม
เอานี่ขนาด หมออ๋อง
ครับ
สนับสนุนนะหนูนาชิงเก้าอี้นายกอบจ.ที่พิษณุโลกอ่ะ
ครับ
ก้าวไกลยังไม่ขยับเลยนี่จะลงชิงตำแหน่งนายกตุ้ยเลย
ต้องบอกว่านายกอบจ.ราชบุรีนี่เลือกตั้งวันที่เท่าไหร่นะ1 กันยาใช่ไหม
ใช่
1 กันยาหลังจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กรณียุบไม่ยุบพรรค
โอ้
ก้าวไกลแล้วนะก็คือ7นะเพราะฉะนั้น1 กันยาเนี่ยจะใช้เวทีของอบจ.ที่ราชบุรีเนี่ยนะ แสดงพลัง ผ่านการเลือกตั้งแสดงให้เห็นว่า ถ้าต้องเลือกไอ้พลังของก้าวไกลเนี่ยสะท้อนผ่านการเลือกตั้งวันนี้แหละต้องบอกว่าที่ราชบุรีมีปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่ของก้าวไกลเดิม 200,000
200,000 คะแนนครับมาจากราชบุรี
ตอนนี้เขาเรียกร้อง 200,000 กลับมานะแสดงพลังในวันนี้
นี่ พี่วีคราวก่อนเนี่ยพิธาลงพื้นที่ราชบุรีนะแล้วบอกกับคนราชบุรีว่า คืนโอกาสให้กับคนตัวเล็ก
นั่นแหละ
ได้ไปทำหน้าที่ทางการเมืองเพื่อฟังเสียงในสิ่งที่พี่น้องราชบุรีนอนไม่หลับให้นอนหลับ
พิธาลงชัยธวัฒน์ลง
โอ้
เพราะฉะนั้นวันที่1เนี่ยถ้ากรณี worst case scenario นะ ก้าวไกลถูกยุบเนี่ยวันที่1เนี่ยจะปลุกกระแสเพื่อเนี่ยแสดงพลังของก้าวไกลด่านแรก
ด่านแรก
นะข้อสังเกตผู้บริหารพรรคเนี่ยพอทราบสัญญาณนี้เนี่ยใช้เวทีอบจ.วัดพลังเลย
วัดพลังที่นี่
ที่บอกว่าทำไมเขาถามกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อกี้พี่โอก็พูดนะ อบจ.นครสวรรค์อบจ.
ไม่
อยุธยาอบจ.
ไม่
ชัยนาทอบจ.พิษณุโลก
ไม่
มีคนก้าวไกลนะ พร้อมจะลงนะแต่พรรคไม่ส่งแต่ราชบุรีเนี่ยตอนแรกจะไม่ส่งนะ
ง่าย ผมมาตีโจทย์ง่ายๆนะเอามาดูที่พิษณุโลก
ทำไม พิษณุโลกเป็นไง
พิษณุโลกลงเมื่อไหร่จะถูกลุมเท้า
ครับ
<laughs> ลุมเท้าเหตุเพราะพิษณุโลกมี5เป็นพลังประชารัฐ2เพื่อไทย2ก้าวไกล1 เห็นไหมแต่กรณีนี้สู้กับนายกตุ้ยนะ
ครับ ใช่ไหม
นายกตุ้ยพลังประชารัฐ
ตอนราชบุรีเนี่ยตอนนั้นนะ กำนันตุ้ยใช่ไหมกำนันตุ้ยกับ
ออกกำนันตุ้ยสนิทสนมกับสมศักดิ์เทพสุทินด้วย
กำนันตุ้ยกับ วันชัย จะแข่งกันแล้วอยู่ๆพอก้าวไกลมาเป็นคู่แข่งด้วยเนี่ย มีคนไปบอกให้คุณวันชัยถอนตัวเพื่อให้กำนันตุ้ยเจอกับก้าวไกล
แล้วตอนนี้ไอ้คุณวันชัย
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าก้าวไกลจะลงไง
แล้วตอนนี้คุณวันชัย ถอนแล้ว
ถอนแล้ว
ก็เหลือกำนันตุ้ยชิงกับก้าวไกล
ก้าวไกล
โอ้โห
มันจะบอกอะไรจะบอกว่าก่อนหน้านี้ในราชบุรีเนี่ยก้าวไกลไม่ได้อาจจะไม่ได้คิดมาก่อนคู่แข่งก็ประเมินว่าจะไม่ลงมาก่อนแต่อย่างที่บอกพอเป็นการเมืองใหญ่ที่ต้องวัดพลังอยากใช้พลังของคน 200,000 ในราชบุรีเพื่อสะท้อน ความนิยมหรือสะท้อนพลังของก้าวไกลเลยจำเป็นต้องใช้